สวัสดีครับ เด็กดีของพี่ซีที คืนนี้ก่อนที่เราจะหลับตาลง พี่ซีทีอยากชวนหนูมาปรับโหมดร่างกายกันสักนิดครับ ลองสูดหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ เหมือนกำลังดมกลิ่นดอกไม้ที่หอมที่สุดในโลก แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออก ยาวๆ รู้สึกผ่อนคลายขึ้นไหมครับ คืนนี้พี่ซีทีมีเรื่องราวของดอกไม้ชนิดหนึ่ง ที่เขามีเวลาตื่นนอนไม่เหมือนคนอื่นมาเล่าให้ฟัง กาลครั้งหนึ่ง ในสวนดอกไม้ที่กว้างใหญ่และแสนงดงาม ในตอนกลางวัน สวนแห่งนี้จะคึกคักไปด้วยพี่ๆดอกไม้สีสันสดใส พี่ทานตะวันตัวสูง ยืดอกชูแน่รับแสงแดดจ้าตลอดทั้งวัน พี่ชบาก็สะบัดกระโปรงกลีบสีแดงสดของตัวเองอย่างร่าเริง ทุกดอกดูมีความสุขมาก ที่ได้อวดความสวยงามแข่งกับแสงอาทิตย์อันร้อนแรง แต่ที่มุมเล็กๆ ที่เงียบสงบมุมหนึ่งของสวน มีต้นไม้พุ่มเตี้ยๆ ที่มีแต่ใบสีเขียวเข้ม และมีดอกตูมเล็กๆ สีเขียวอ่อนหน้าตาธรรมดาธรรมดา เขาคือเจ้าดอกราตรีครับ ในตอนกลางวัน เจ้าราตรีรู้สึกร้อนและแสบตาจากแสงแดดเหลือเกิน เขาได้แต่หุบกลีบดอกไว้แน่น ขดตัวให้เล็กที่สุด เพื่อหลบซ่อนจากความวุ่นวาย เพื่อนๆดอกไม้อื่น มักจะล้อเขาว่า เจ้าขี้เซาตื่นสายทำให้เจ้าราตรีน้อย น้อยใจมาก คิดว่าตัวเองคงเป็นดอกไม้ที่ไม่มีวันสวยงามเหมือนคนอื่นแน่ๆ จนกระทั่ง พระอาทิตย์ดวงโต ค่อยๆลับขอบฟ้าไป ความมืดเริ่มเข้ามาปกคลุม อากาศที่เคยร้อนอบอ้าว ก็ค่อยๆเย็นลง สายลมยามค่ำคืนพัดมาเอื่อยๆ ฟิว ฟิว นี่แหละครับ คือเวลาที่เจ้าราตรีรอคอย เมื่อแสงจันทร์สีนวลส่องลงมากระทบที่ยอดใบ เจ้าราตรีรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันที เขารู้สึกปลอดภัยในความเงียบสงบนี้ กลีบดอกเล็กๆ ที่เคยกำแน่นมาตลอดทั้งวัน ค่อยๆคคลายออก ช้าๆ ทีละนิด ทีละนิด อย่างนุ่มนวล จนในที่สุดก็บานสะพรั่งเต็มที่ กลายเป็นดอกสีขาวนวลตาเล็กๆ น่ารักเต็มต้นไปหมดเลย และสิ่งที่วิเศษที่สุดคือ เขาได้ปล่อยกลิ่นหอม ฟุ้งกระจายไปทั่วทั้งสวน มันเป็นกลิ่นที่หอมเย็น ละมุนละไม ไม่ฉุนเหมือนดอกไม้กลางวัน พี่หิ่งห้อยที่บินผ่านมา ได้กลิ่นหอมนี้ ก็บินมาวนเวียนใกล้ๆ ด้วยความชื่นชม คุณดวงจันทร์ยิ้มแล้วกระซิบบอกเขาจากบนท้องฟ้าว่า เห็นไหมเจ้าราตรี เธอไม่ได้ขี้เซาสักหน่อย แต่เธอคือราชินีแห่งค่ำคืนตั้งหากล่า ถ้าไม่มีกลิ่นหอมของเธอ เด็กๆ ก็คงนอนหลับไม่สบายหรอก หนูเห็นไหมครับ ดอกไม้แต่ละชนิด มีเวลาบานที่สวยงามที่สุดไม่เหมือนกัน ตัวหนูเองก็เหมือนกันนะครับ คนเก่ง บางครั้ง หนูอาจจะรู้สึกว่าทำอะไรได้ช้ากว่าเพื่อน หรือยังไม่เก่งเท่าคนอื่นในตอนนี้ ไม่ต้องกังวลและไม่ต้องน้อยใจไปเลยนะครับ หนูแค่กำลังรอเวลาที่เหมาะสมของตัวเองอยู่เท่านั้นเอง พี่ซีทีเชื่อว่า เมื่อถึงเวลาของหนู หนูจะเบ่งบานได้อย่างงดงาม และสร้างความสุขให้คนรอบข้างได้ในแบบของหนูเองแน่นอนครับ ภูมิใจในตัวเองเข้าไว้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ได้เวลาพักผ่อนแล้ว ให้กลิ่นหอมในจินตนาการของเจ้าดอกราตรี ช่วยกล่อมให้หนูหลับสบายนะ หายใจเข้า รับความหอมสดชื่น หายใจออก ปล่อยวางทุกอย่าง ราตรีสวัสดิ์ครับ เด็กดี